สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปในวันนี้นะคะก็เป็นคลิปหาบ้านเช่าถือว่ายากหางานยากกว่าอีกของนักเรียนไทยในประเทศออสเตรเลียนะสำหรับคนที่หาที่พักนะหรือว่าห้องเช่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำสอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำทำไมช่วงนี้มันถึงหายากจังเลยค่ะนี่ก็เป็นปัญหาแล้วก็เป็นประเด็นนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไทยเองนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียการหาบ้านในปัจจุบันนะคะที่ออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าตามรัฐต่างๆเนี่ยหายากราคาก็แพง อยากจะได้ตรงนี้แต่ดันไปได้อีกที่หนึ่งถามว่าห้องว่างเยอะไหมก็ไม่เยอะแต่ทำไมล่ะทำไมมันถึงแบบมันหาได้ยากจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราหาบ้านอย่างไร เราต้องการแบบไหน งานที่อยากได้กับงานที่อยากทำทำไมมันสวนทางกันจริงๆเลย อยากทำงานในเมือง แต่ทำไมได้งานนอกเมือง ในสถานการณ์ปัจจุบันหาในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหางาน ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหายาก มันหายากจริงไหม เหตุผลทำไมมันถึงหายากจังเลยนะคะ งานในช่วงนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่กำลังวางแผนที่จะไปที่ประเทศออสเตรเลียนะกลางปีนี้นะก็ต้องวางแผนกันเข้มงวดเลยทีเดียวนะทำไมถึงวางแผนกันเข้มงวดขนาดนั้นนะหรือว่าต้องวางแผนแผนหนึ่งแผนสองสถานการณ์ปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการหาเช่าบ้านหางานต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะยากขึ้นมาทุกวันเลยนะที่เป็นเหตุผลอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆคะก็คือด้วยณตอนนี้นะคะที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยหลังจากที่ธนาคารนะคะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น แล้วมันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งของต่างๆในออสเตรเลียเนี่ยคือเพิ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ช่วงนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ หรือว่าฤดู winter นะคะ ซึ่งฤดู winter เนี้ยคนที่นี่เขาก็จะรู้กันนะคะว่าช่วงกลางปีทุกๆ ปีเนี้ยจะเป็นช่วงที่หางานยากมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นงาน hospitality ไม่ว่าจะเป็นงานภาคการเกษตรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ยิ่งตอนนี้มาเจอกับเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งทวีคูณหายากเพิ่มไปอีกเท่าตัว แต่ว่าสำหรับใครบางคนนะคะที่วางแผนดีมีเป้าหมายดีๆ แล้วก็รัดกุมในเรื่องของการหางานหาบ้านต่างๆ พวกนี้นะคะ มันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับน้องๆที่อยู่เมืองไทยนะการที่เราจะมาประเทศออสเตรเลียในช่วงนี้นะคะ การใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตเนี่ยมันก็จะยากนิดหน่อยช่วงนี้นะคะ ถ้าไปแล้วนะคะ คาดว่าเราต้องได้งานเลยเนี่ยภายใน สองสาม วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะที่มันยากตรงนั้นนะคะ มันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ งานก็จะน้อยทั่วออสเตรเลียเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศเองนะคะ เขาก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายคนในองค์กรเองนะช่วงนี้งานที่เปิดรับสมัคร หรือว่างานที่เขาประกาศเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือจริงๆแล้วพี่ก็รู้นะคะ หลาย ๆ คนก็พูดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูที่สอนภาษาอังกฤษนะคะ ว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ยนะงานที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นช่วงขาลงน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่จะไปที่ประเทศออสเตรเลียคิดหรือยังกันคะว่าจะไปรัฐไหนดี ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นรัฐก็จะแยกเป็นรัฐไปนะคะ ซึ่งแต่ละรัฐเนี้ยมันก็จะมีงานที่เรียนหรือว่าโรงเรียนเนี่ยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าน้องๆเพื่อนๆเนี้ยอยากจะไปที่รัฐไหนนะคะ หรือว่าชอบรัฐไหนเป็นพิเศษก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาศึกษากันก่อนนะคะว่าในเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปรัฐไหน เราก็ต้องเจาะเข้าไปข้างในนะคะว่าการที่เราจะไปเรียนที่รัฐที่เราเลือกเนี้ยเราต้องหาข้อมูล เราต้องวางแผนในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งในนั้นนะคะมันก็มีในเรื่องของการเช่าบ้านค่าเช่าบ้านนะคะ หรือว่าค่าเช่าที่พัก ซึ่งที่พักที่เราจะไปอยู่เนี้ยเราก็ต้องเจาะลงไปอีกนะคะ ว่าจะเป็นบ้านเช่าหรือว่าอพาร์ตเมนต์ก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดกันอีกว่าแต่ละอย่างเนี้ยราคาแตกต่างกันอย่างไรนะเราก็ต้องมองลึกไปอีกนะคะว่าบ้านที่เราจะพักห้องพักที่เราจะเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เราจะเช่าเนี้ยเราจะเช่าโซนไหนดี เราจะเช่าละแวกไหนดี จะเช่าในเมืองนอกเมือง หรือว่าไกลออกไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำงานในส่วนไหนภาคไหนของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะมันก็จะมีผลต่อการตัดสินใจของน้องๆค่ะทีนี้เราก็เข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่อัปเดตล่าสุดนะคะ พี่ก็จะเอามาเล่าเอามาให้น้องๆได้ดูกันนะคะว่าค่าเช่ารัฐไหนนะคะที่ค่าเช่าที่แพงที่สุดนะพี่ก็จะเลือกมาทั้งหมด ห้า รัฐด้วยกันค่ะทีนี้เราก็มาฟังกันเลยนะค่าเช่าในปีนี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะ ถึงแม้ว่าการหาบ้านหรือว่าห้องพักเนี่ยจะยากแล้ว ราคาก็พุ่งสูงเช่นกัน ก็คือทุกอย่างเนี่ยทั้งยากราคาก็สูง โอ้ยจะทำยังไงดีนะ บางคนก็เครียด บางคนก็เอ้ยฉันจะไปอยู่ที่ไหนดี ฉันจะไปอยู่กับใครดีนะสังคมเริ่มที่แบบว่ามีความเครียดมากขึ้นในการที่จะหาเช่าบ้านหรือว่าที่พักนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่ออสเตรเลียที่เป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เกิดจากการปรับตัวของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้ทุกอย่างเพิ่มขึ้น รวมไปถึงณตอนนี้นะทางเจ้าของ owner หรือว่า landlord หรือว่าเจ้าของเองเนี่ยเขาก็ปรับในเรื่องของค่าเช่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ มากน้อยก็แตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือประมาณของคนที่อยากจะเช่านะยิ่งเฉพาะที่พักที่อยู่ใน ตัวเมืองนะคะ ในค่าเช่าต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นมันก็ราคาแพงมากขึ้น ถ้าเราพูดถึงราคาที่เป็นบ้านพักนะคะ หรือว่าค่าเช่าบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านนะตัวบ้านเป็นบ้านเลยนะคะการเสียค่าเช่าบ้าน หรือว่าจ่ายค่าเช่าบ้านที่จำเป็นจะต้องจ่ายทุกอาทิตย์นะคะ คือที่นี่เขาจะเก็บทุกอาทิตย์นะคะ เขาไม่ได้จ่ายเป็นเดือน เขาจะคิดเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่เขาประกาศให้เช่าตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็น real estate นะคะ เขาก็จะกำหนดมาให้นะคะว่าราคาต่อ week ค่าเช่าต่อ week เนี่ยเท่าไหร่นะโดยที่บ้านเช่าค่าเช่าบ้านโดยเฉลี่ยแพงที่สุดก็คือรัฐ เอ ซี ที หรือว่า Australian Capital Territory ก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ถัดมาก็คือซิดนีย์นะคะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ถัดลงมาอีกก็คือดาร์วินนะคะก็อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อ week ไปที่โฮบาร์ตอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ท้ายสุดบริสเบนก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ แล้วที่เมลเบิร์นล่ะค่าเช่าบ้านที่เมลเบิร์นนะคะ ก็ตกอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ อันนี้จะเป็นค่าเช่าโดยเฉลี่ยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปพูดถึงค่าเช่าที่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นยูนิตก็มาดูกันนะคะว่าค่าเช่าที่แพงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่รัฐไหนนะคะสำหรับการเช่าอพาร์ตเมนต์นะโดยเฉลี่ยแล้วนะค่าเช่าอพาร์ตเมนต์แพงสุดก็อยู่ที่แคนเบรานะคะ แล้วก็ซิดนีย์ตกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ถัดลงมาก็คือดาร์วินนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะบริสเบนอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะคะท้ายสุดนะคะแล้วก็โฮบาร์ตเนี่ยก็ตกอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ส่วนเมลเบิร์นล่ะไม่ติดแบบค่าเช่าแพงที่สุดเลย พี่ก็หยิบมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะ ส่วนเมลเบิร์นนะคะ ค่าเช่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์อันนี้จะเป็นค่าเช่าโดยรวมนะคะ ที่ทั่วๆไปที่ประกาศให้เช่าตามเว็บไซต์ หรือตามเว็บไซต์ของ Real Estate นะคะ ในเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายตามรัฐต่างๆ ค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆเนี่ยเลือกที่จะไปรัฐไหนที่จะเลือกไปเรียนไปทำงาน หรือว่าไปท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นโดยเฉลี่ยคร่าวๆนะคะ ที่เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันสำหรับเพื่อนๆที่จะไปออสเตรเลียลองหาข้อมูลนะคะในเรื่องของที่พักที่เขาประกาศให้เช่าหรือว่าแชร์ห้องร่วมกับคนอื่นนะส่วนใหญ่แล้วนะคะน้องๆที่มาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยเราไม่สายบ้านเอง หรือว่าเราไม่ไปเช่าเองเนี่ยเราก็ต้องแชร์บ้านร่วมกับคนอื่น การแชร์บ้านร่วมกับคนอื่น หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเช่าบ้านเนี่ยลดไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว คือส่วนใหญ่แล้วนะคะสำหรับน้องๆที่จะไปเช่าแชร์บ้าน หรือว่าอพาร์ตเมนต์ร่วมกับผู้อื่น หรือว่าคนอื่นนะคะ อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะคะเขาเรียกว่า roommate นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึง สามร้อย ดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่พักที่เราจะเช่าเนี้ยอพาร์ตเมนต์ที่เราจะเช่าหรือบ้านที่เราจะเช่าเนี้ยอยู่ในเมืองนอกเมืองนะคะ ราคาก็จะลดหลั่นแตกต่างกันไปนะลองเปรียบเทียบกันดีๆนะคะว่าเราอยากจะพักอยู่แถวไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละแวกเนี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนั้นก็แตกต่างกันไปนะทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของงานกันบ้างนะคะ คือช่วงนี้เนาะกระแสการหางานที่ออสเตรเลียตามรัฐต่างๆในออสเตรเลียตอนนี้ก็เริ่มที่จะหายากการหางานช่วงนี้คือช่วงฤดูหนาวนะคะที่ออสเตรเลียนะฤดูหนาวก็จะกินเวลาประมาณ สาม เดือนด้วยกันนะคะ คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนะคะคือ สาม เดือนด้วยกัน ซึ่ง สาม เดือนนี้จะเป็นช่วงที่หางานยากมากเลย ช่วงฤดูหนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกภาคอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hospitality อุตสาหกรรมการเกษตร หรือว่าออฟฟิศเองนะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ช่วงนี้งานที่เขาเปิดรับสมัครมันก็จะมีน้อยลง อย่างเช่นในในภาคการเกษตรแล้วนะคะ งานจะเยอะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะหลังหน้าฤดู winter ไปก็คือหลังช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ พวกพืชผักผลไม้พวกนี้นะคะ มันก็ยังไม่ออกดอกออกผลนะคะ มันก็ไม่ออกผลผลิตนะคะ ซึ่งสำหรับน้องๆคนไทยนะคะ ที่อยู่ในออสเตรเลียเองเนี่ยค่ะ ก็จะรู้ดีนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราไปซื้อของในห้างต่างๆ มันจะไม่ค่อยมีพวกสินค้าที่ภาคการเกษตรเนี่ยเยอะนะคะ ก็คือมันมีให้เลือกไม่เยอะพูดง่ายๆเลยนะคะ ถึงจะมีแต่ว่าราคามันก็พุ่งสูงขึ้นทีเดียวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็จะมีบางรัฐบางพื้นที่ที่สามารถปลูกผักปลูกผลไม้แล้วในช่วงฤดูหนาวที่มันโตที่มันเก็บผลผลิตได้นะคะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมนะคะ งานช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันถึงหายากบางร้านบางภาคอุตสาหกรรมนะคะ เขาอาจจะให้คนนะคะ หรือว่าพนักงานเนี้ยให้ใช้วันหยุดที่เป็นวันหยุดพักร้อนวันหยุดประจำปีไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ร้านอาหารเองนะคะ ก็เคยมีแบบว่าเขาอาจจะหยุดไปประมาณอาทิตย์นึงหรือว่าประมาณสองอาทิตย์ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารเหล่านั้นนะคะ อยู่ส่วนไหนของพื้นที่อยู่นอกเมืองในเมืองนะคะ ถ้าสมมติอยู่นอกเมืองนี้มันก็จะเงียบหน่อยนะบางทีเจ้าของร้านเขาอาจจะแบบว่าให้พักร้อนไปหรือว่าหยุดงานไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เป็นได้นะคะสำหรับในเมืองเองนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ก็คึกครื้นเหมือนกันนะคะ ถามว่าหางานยากไหม มันก็ยากยากเพราะว่าถึงแม้ว่ามันมีร้านเยอะคนที่แข่งขันในเรื่องของการสมัครงาน คนที่ยื่นใบสมัครงานไปมันเยอะเหมือนกันนะคะ คือเราจะไม่พูดถึงคนไทยเองนะคะ มันก็มีหลากหลายเชื้อชาติที่อยากจะทำงานในช่วงนี้ ทางที่ดีตอนนี้นะคะ ก็น้องๆที่วางแผนที่จะไปออสเตรเลียช่วงนี้นะคะ ให้ชะลอชะลอไว้ก่อนนะ เป็นไปได้นะคะ ให้มาหลังช่วง winter หรือว่าฤดูหนาวนะคะ หลังจากช่วงสิงหาคมเป็นต้นไป ช่วงนี้นะคะ ทางภาคอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มต่างๆ เขาก็จะเริ่มประกาศรับสมัครคนงานนะไปทำงานภาคการเกษตรนะคะ ไปทำงานฟาร์มเยอะปริงจะเข้าหน้าร้อนเนี้ยก็คือผลผลิตมันเริ่มออกสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วเขาเร่งหางานในช่วงนี้นะคะ เก็บไม่ทันนะคะเขาก็ทิ้งไปเลยนะคะไม่สนนะคะ ว่าจะเก็บได้มากได้น้อยแค่ไหน นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมช่วงสปริงนะคะ ตั้งแต่หลัง สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยงานเขาจะเยอะมากประกาศเยอะมาก งานในภาค hospitality นะคะก็เริ่มเยอะเพราะว่าคนเริ่มที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในออสเตรเลียมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น้องๆจะหางานได้ง่ายมากขึ้น หางานได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือการมี connection กับเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นนะคะ พยายามสานความสัมพันธ์เพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นเนี่ยไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนเหล่านี้นะคะเขาจะนำพาในเรื่องของหางานให้เราเอาเราเข้าทำงาน การที่น้องๆจะได้งานดีงานเร็วเนี่ยคือสำคัญก็คือในเรื่องของภาษาเป็นไปได้นะคะ ให้ฝึกหรือว่าให้เรียนรู้ภาษาจากเมืองไทยมาก็ดี มันจะง่ายต่อน้องๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเครียดเราจะได้ไม่ต้องเริ่มที่ต้องฝึกใหม่นะช่วงที่พี่มานะคะ ช่วงนั้นพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าช่วงไหนที่มันหางานง่ายหางานยากทางเอเจนซี่เขาก็เลือกให้เรามาช่วงนี้ดีไหมถ้ามาช่วงหลัง winter พวกนี้คือมันจะไม่หนาวมากสำหรับเรานะเขาก็เลือกทำวีซ่าให้เราช่วงเดือนกันยายนนะคือมาช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบงานเยอะก็คือพอมาถึงปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะมองหาลู่ทางแล้วว่าเออจะเริ่มยังไงดีเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าเรียนเราก็ได้รู้จักเพื่อนๆเราก็สอบถามจากเพื่อนๆแหละคนไทยด้วยกันนี่แหละคือเริ่มจากคนไทยเป็นอันดับแรกก่อนในเรื่องของการที่เราจะมองหางาน เพราะว่าเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนที่เป็นคนไทย ถ้าสมมติว่าเขาทำอยู่เนี้ยเขาต้องการคนเพิ่มเนี่ยเขาก็จะชวนเราให้ไปลองงานก่อนว่าเราไป train งานนะคะลองงานเรียกลองงานเนาะคือจริงๆแล้วนะคะทำงานที่นี่คือมันต้องเร็วต้องจำเร็วนะคะ คือพี่มาแรกพี่ก็ช็อกในเรื่องของภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะว่าภาษาอังกฤษเรามันก็ไม่แข็งแรงเพราะว่ารุ่นเราแล้วแบบการที่ภาษาอังกฤษจะเข้าหัวนี่คือแบบมันช้ามากคือมันต้องท่องความเครียดก็มีอยากได้งานก็อยากได้งานมันก็ประกอบกันนะคะ มันก็เลยยิ่งเครียดหนักไปใหญ่ ตกลงว่าพี่ไปลองงานนะคะร้านแรกนะคะ พี่ไม่ได้นะคะลองงานฟรีที่แล้วลองงานที่นี่นะคะเขาไม่ให้ตังค์นะคือถ้าดีหน่อยนะคะเขาอาจจะให้ตังค่ารถค่าทิปกลับบ้านการที่เราจะได้งานเนี้ยเราก็ต้องลองงานก่อนนะคะคำว่าลองงานนะเราไปลองงานเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ตังค์นะคะลองงานเนี้ยเขาอาจจะให้เราลองงาน สองสาม วันก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่ว่างานที่เราทำสมมติว่าเราลองงานผ่านเนี้ยเขาก็อาจจะให้เราทำงานเลย ก็หลังจากที่เราลองงานผ่านแล้วเริ่มงานที่อันเนี้ยเขาถึงให้เงินเรานะคะค่ะมาแรกๆนะคะ ก็คือพยายามเรียนรู้ให้เร็วนะคะ แล้วก็ลองงานให้เร็วนะคะ เป็นงานให้เร็วแล้วเขาถึงจะได้งานเร็วสำหรับใครนะคะที่หางานอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็อดทนนิดนึงนะคะ บางทีช่วงนี้นะคะ งานอาจจะหายากงานอาจจะยังมีน้อยงานอาจจะยังไม่มีนะลองหลาย ๆ ที่ลองหลาย ๆ งานลองงานที่เราชอบเป็นไปได้ที่เรายังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการทำงาน หรือว่าไม่มั่นใจในเรื่องของภาษานะคะ ก็เริ่มจากจากร้านอาหารไทยไปก่อนนะคะ เรียนรู้จากร้านอาหารไทยไปก่อนเสร็จแล้วเราค่อยเติบโตไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ ในร้านของอาหารฝรั่ง หรือว่าร้านคาเฟ่ต่อไปนะคะสำหรับน้องหรือเพื่อนๆที่เก่งภาษาอยู่แล้วนะคะ ก็สมัครหลาย ๆ ที่นะคะ งานคาเฟ่งานร้านฝรั่ง ร้านจีน ร้านเกาหลีทุกที่ก็คืองานทุกที่ก็คือเงินนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้งานก็อย่าท้อมากนะคะ ทุกที่ก็เชื่อว่านะคะถึงไม่ได้วันนี้นะคะ วันหนึ่งเราก็ต้องได้ ถ้าสมมติว่าเรายังมีความพยายามหางานอยู่ตลอดเวลาถ้าใจเราสู้นะคะ เราต้องได้งานแน่ๆขอทุกคน สู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนได้งานเร็วๆนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ